เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้ก็มองว่าน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ตลาดจะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ ดีดตัวขึ้นไปดูดีต่อเนื่อง แต่ว่าท้ายสุดท้ายตลาดก็มีแรงขายทำกำไรออกมาจนเกือบหมดนะคะ ก็ปิดลบไปเล็กน้อยด้วยซ้ำนะคะ เมื่อวานนี้ แรงหนุนหลักในช่วงนี้ของตลาดยังคงเป็นเรื่องของ สภาพคล่องนะคะ แรงซื้อที่กลับมาเข้ามาอีกรอบหนึ่งของ นักลงทุนต่างชาตินะคะ โดยที่เมื่อวานนี้กลับมาซื้อสุทธิต่อเนื่องอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทนะคะ เทรนด์ของการแข่งค่าของเงินบาทยังคงหนุนเรื่องของ เซนติเมนต์การลงทุนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ เช้านี้บาทอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจะสังเกตว่าการที่ตลาดปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มักจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าใกล้แนวต้านสำคัญสำคัญนะคะ ที่เรามองไว้ในรอบนี้คงเป็นแถว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คงเป็นที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ถ้าขยับไปถึงระดับดังกล่าวเนี่ยคาดว่าจะมีแรงขายตามเข้ามาเป็นระยะนะคะ อาจจะไม่ได้เบรกง่ายมากนัก ถ้าไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ดูโดดเด่นนะคะ เช่นเดียวกับตลาดต่างประเทศนะคะ อย่างเช่น ตัวดัชนีดาวโจนส์นะคะ ที่ขึ้นมาทำ เอ่อ all time high นะคะ แต่ก็ดูเหมือนจะขยับไปค่อนข้างจะมีกรอบที่แคบลงนะคะ เอ่อ ก็นักลงทุนก็น่าจะมองหาตัวปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนการปรับขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีเข้ามาเนี่ยมันก็คงค่อนข้างที่จะยากที่จะพุ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ คาดว่าในช่วงนี้นักลงทุนน่าจะเทรดหุ้นกันแบบระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการเวียนกลุ่มเล่นมากนะคะ อย่างเซตวันนี้เนี่ยเรามองกรอบ อยู่ระหว่าง หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดสี่ จุดนะคะ ลักษณะของการเก็งกำไรเนี่ยเรายังคงเน้นการเลือกหุ้นรายตัวเป็นหลักนะคะ เทรดบนความระมัดระวัง แล้วก็ติดตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างๆ ทั้งภายในและก็ภายนอกอย่างใกล้ชิดนะคะ ในส่วนของพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย เรายังไม่ได้มีการปรับสัดส่วนนะคะ ยังคงถือหุ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ให้ selective ตัวหุ้นให้มากขึ้นนะคะ วันนี้ในส่วนของพอร์ตเนี่ยเรามีการปรับตัว เอ่อ Land and House ให้ทยอย take profit ออกไปนะคะ กำไรจากราคาปิดเมื่อวานประมาณ เก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวที่ปรับเข้ามาแทนนะคะ คือตัว Singer นะคะ ตัวนี้เรามองเรื่องของเทรนด์แนวโน้มการเติบโตเนี่ยน่าจะยังคงดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปัจจัยในส่วนของระยะสั้นที่เริ่มเข้าสู่ ในช่วงของฤดูร้อนนะคะ ความต้องการเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ราคาปรับลงมาพอสมควรนะคะ เรามองว่าน่ามีสิทธิ์ลุ้น rebound ขึ้นไปแถว ยี่สิบหกบาทห้าสิบ ได้นะคะ ให้ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ส่วนหุ้นอีก ห้า ตัวที่ถือต่ออยู่ในพอร์ตยังคงให้ถือไปก่อนนะคะ คือตัว เอส ซี บี ที เค ที เอ็น ที วี การบินไทย แล้วก็ตัว Tisco นะคะ ซึ่งการบินไทยวันนี้จะมี เอ็กซ์ ดี ตัวปันผล ห้าสิบ สตางค์ด้วยนะคะ อาจจะมีผลต่อระดับราคาอยู่บ้างค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ